ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Leicester City เริ่มต้นกันที่ สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน และแล้วก็วนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับพอดแคสต์วิเคราะห์บอลเจาะลึกแบบถึงกึ๋นที่จะมานั่งคุย นั่งเมาส์เรื่องราวในสนามกันแบบเพื่อนคุยให้เพื่อนฟังนะครับ วันนี้เรามีแมตช์ที่น่าสนใจมากๆมาฝากกันครับ เป็นการโคจรมาพบกันของ สอง ทีมที่เรื่องราวแตกต่างกันสุดขั้วแต่มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง นั่นก็คือศึกแชมเปี้ยนชิพในวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า เป็นการเปิดสนาม King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมดังที่กำลังสร้างตำนานบทใหม่ พวกเขาคือ Wrexham ครับผม โอ้โห แค่ชื่อคู่ก็รู้สึกน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ นี่คือการเจอกันครั้งแรกในรอบ สี่สิบ กว่าปีเลยทีเดียวนะครับ ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเจอกันในสนามของเลสเตอร์ ต้องย้อนกลับไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นู่นเลย ซึ่งครั้งนั้นเลสเตอร์เปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ดังนั้นการกลับมาเจอกันครั้งนี้ มันจึงเต็มไปด้วยเรื่องราวและประวัติศาสตร์ที่รอการจารึกบทใหม่จริง ๆ ครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันถึงรายละเอียดของเกม เรามาดูภาพรวมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับผม เริ่มจากเจ้าบ้านอย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้กันก่อนเลย ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ ห้า ของตาราง ซึ่งถ้ามองแค่ตำแหน่ง ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่เลวเลยสำหรับทีมที่ตั้งเป้าหมายจะเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้ แต่เชื่อไหมครับว่าการเก็บได้ สิบสอง คะแนนจาก เจ็ด นัดแรกในฤดูกาลนี้ ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่แย่ที่สุดในแชมเปี้ยนชิพของพวกเขา นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เลยทีเดียว โอ้โห ย้อนไปเป็น สิบ ปีเลยนะครับ มันก็สะท้อนให้เห็นว่าความคาดหวังที่มีต่อทีมของกุนซือ Martí Cifuentes นั้นสูงปรี๊ดขนาดไหน ฟอร์มล่าสุดของเลสเตอร์ในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าหนักไปทางเสมอครับ ผลงาน หก นัดหลังสุดในลีกคือ แพ้ หนึ่ง ชนะ สอง แล้วก็เสมอมา สาม นัดรวด เกมล่าสุดก็คือการบุกไปยันเสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาได้แบบหืดจับ ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง โดยได้ประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกม ซึ่งมันก็กลายเป็นเหมือนลายเซ็นของพวกเขาในซีซั่นนี้ไปแล้วครับ นั่นก็คือการเป็นทีมที่มักจะโดนคู่แข่งยิงนำไปก่อน แต่ก็ใจสู้กลับมาเก็บแต้มได้อยู่บ่อยครั้ง จากเกมลีกที่ผ่านมา เจ็ด นัด มีถึง ห้า นัดที่พวกเขาเสียประตูให้คู่แข่งก่อน แต่ก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมามีแต้มได้ถึง สาม ครั้ง จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจ มันแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ของทีมที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ มีหัวใจนักสู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในการแข่งขันที่ยาวนานอย่างแชมเปี้ยนชิพ ส่วนทั้งฝั่งทีมเยือนอย่างเร็กซ์แฮม ทีมที่สร้างประวัติศาสตร์เลื่อนชั้น สาม ปีติดต่อกัน จนไต่เต้าขึ้นมาถึงแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จ ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับที่ สิบห้า ของตาราง มีอยู่ แปด คะแนนจาก เจ็ด นัด ซึ่งเป็นการออกสตาร์ทฤดูกาลที่แย่ที่สุดภายใต้การคุมทีมของกุนซือ Phil Parkinson เลยทีเดียว นี่คือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่าลีกแชมเปี้ยนชิพนั้นโหดหิน และท้าทายกว่าลีกวันหรือลีกทูแบบคนละเรื่อง ฟอร์ม หก นัดหลังสุดในลีกของพวกเขาก็ดูจะแกว่งๆไปหน่อยครับ คือแพ้ สอง เสมอ สอง และชนะ ส อง เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ไป หนึ่งต่อหนึ่ง เช่นกันทำให้สถานการณ์ตอนนี้เลสเตอร์ดูจะมีภาษีดีกว่าเล็กน้อย โดยเฉพาะเมื่อได้เล่นในบ้านของตัวเองครับ เอาละครับ เกริ่นภาพรวมกันไปพอหอมปากหอมคอแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านเลสเตอร์ ซิตี้กันแบบละเอียดยิบกันดีกว่าครับผม อย่างที่บอกไปว่าทีมของ Martí Cifuentes มีสไตล์การเล่นที่แปลกแต่ได้ผล คือมักจะตั้งรับรอจังหวะ แล้วโดนนำไปก่อน แต่สุดท้ายก็ฮึดกลับมาได้ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่แฟนบอลอยากเห็นบ่อยๆหรอกครับ ใครๆก็อยากให้ทีมยิงนำเร็วๆ แล้วคุมเกมสบายๆ ใช่ไหมล่ะครับ แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งของนักเตะ ที่ไม่เคยหมดหวังจนกว่าเสียงนกหวีดจะดังขึ้น และถ้าจะพูดถึงจุดแข็งที่สุดของเลสเตอร์ในตอนนี้ ก็คงหนีไม่พ้นฟอร์มการเล่นในบ้านที่ King Power Stadium นี่แหละครับ พวกเขาแข็งแกร่งดุจป้อมปราการเลยทีเดียว แปด นัดหลังสุดที่ลงเล่นเกมลีกในบ้าน พวกเขาแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้น ซึ่งความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดก็ต้องย้อนไปถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่คว้าแชมป์เมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่แพ้ให้กับ Blackburn Rovers ไป ศูนย์ต่อสอง นอกจากนี้ ห้า เกมหลังสุดในบ้าน พวกเขาสามารถเก็บคลีนชีทหรือไม่เสียประตูให้คู่แข่งได้ถึง สี่ นัด ซึ่งเป็นสถิติที่น่าทึ่งมาก ๆ เพราะมันเทียบเท่ากับจำนวนคลีนชีทที่พวกเขาทำได้จากการเล่นในบ้าน สามสิบ นัดก่อนหน้านั้นรวมกันเลยนะครับ โอ้โห มันแสดงให้เห็นว่าเกมรับในบ้านของพวกเขาถูกยกระดับขึ้นมาอย่างชัดเจนจริง ๆ ทีนี้เรามาดูที่ขุมกำลังและสไตล์การเล่นกันบ้างครับ ในแผงเกมรุก เลสเตอร์อาจจะยังไม่ได้ยิงประตูถล่มทลายมากนักในฤดูกาลนี้ โดยยิงไปทั้งหมด เก้า ประตูในเกมลีก จากการลงเล่น เจ็ด นัด เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเก้า ประตูต่อเกม ตัวจบสกอร์หลักของทีมในตอนนี้ คือปีกชาวกาน่าอย่างอิสซาฮาคู อับดุล ฟาตาวู ที่ซัดไปแล้ว สอง ประตู ส่วนคนสร้างสรรค์เกมหรือจอมทัพคนสำคัญ ก็คือบิลลาวเอลคานูสที่ทำไปแล้ว สอง แอสซิสต์จากรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ เราน่าจะได้เห็นระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีผู้รักษาประตูเป็น
สโตลาชีกแผงหลัง สี่ คน จากขวาไปซ้ายน่าจะเป็นริคาโดเปเรรา วูดฟาส ยันนิกเวสเตอร์การ์ด และแบ็กซ้ายที่เพิ่งกลับมาลงสนามได้ในเกมล่าสุด อย่างวิกเตอร์คริสเตนเซน คู่มิดฟิลด์ตัวกลางที่จะคอยคุมจังหวะเกมทั้งรุกและรับ น่าจะเป็นแฮร์รี่วิงส์จับคู่กับบูบาการีซูมาเร่ส่วน สาม ประสานในแนวรุกที่คอยปั้นเกมอยู่หลังกองหน้าตัวเป้า ประกอบไปด้วย ปีกขวาอิซาฮาคู อับดุลฟาตาวู เพลย์เมเกอร์ตรงกลางแดเนียลเจมส์และปีกซ้ายบ๊อบบี้รีด โดยมีกองหน้าตัวเป้าเป็นจอร์แดนอายูคอยล่าตาข่าย ซึ่งถ้าดูจากรายชื่อแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เต็มไปด้วยคุณภาพและประสบการณ์สูงมากเลยทีเดียวครับ ส่วนทางด้านเกมรับอย่างที่ได้กล่าวไปว่าแข็งแกร่งมากโดยเฉพาะในบ้าน พวกเขาเสียไปเพียง หก ประตูในลีก เฉลี่ยแล้วอยู่ที่นัดละ ศูนย์ ศูนย์จุดแปดหก ประตูเท่านั้น ถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆ การยืนคู่กันของเซนเตอร์แบ็กอย่างวูดฟาสและยันนิกเวสเตอร์การ์ดดูจะลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆ บวกกับการมีมิดฟิลด์ตัวรับที่คอยสกรีนบอลก่อนถึงแผงหลังอย่างแฮร์รี่วิงส์และบูบาการีซูมาเร่ก็ยิ่งทำให้เกมรับของเลสเตอร์เหนียวแน่นขึ้นไปอีกครับ แต่ก็มีข่าวร้ายอยู่บ้างเกี่ยวกับสภาพทีมครับ ในเกมนี้เลสเตอร์จะยังไม่มีเบนเนลสันที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน และแฮร์รี่สุดตาที่ยังต้องพักฟื้นจากอาการเอ็นร้อยหวายฉีกขาด แม้ว่าจะมีรายงานว่าเขาอาจจะกลับมาซ้อมได้ในเร็วๆนี้ก็ตาม นอกจากนี้พวกเขายังจะหมดสิทธิ์ใช้งานอารอนแรมซี่ที่ยังติดโทษแบนเป็นนัดสุดท้ายอีกด้วย การขาดหายไปของผู้เล่นเหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบต่อความลึกของทีมอยู่บ้าง แต่ด้วยขุมกำลังที่มีอยู่ ก็ยังถือว่าเลสเตอร์แข็งแกร่ง และพร้อมรับมือกับผู้มาเยือนอย่างเต็มที่ครับ เอาล่ะครับ พักเรื่องของเจ้าบ้านไว้เท่านี้ก่อน เราลองข้ามฟากไปดูทีมเยือนกันบ้างดีกว่า กับทีมที่มีเรื่องราวน่าสนใจไม่แพ้กันเลย พวกเขาคือมังกรแดงเร็กซ์แฮมนั่นเองครับผม ทีมนี้มี story ที่เหมือนกับเทพนิยายในโลกฟุตบอลสมัยใหม่เลยนะครับ การเลื่อนชั้น สาม ปีซ้อนจากลีกนอกระบบจนขึ้นมาถึงแชมเปี้ยนชิพได้ มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ แต่การก้าวขึ้นมาสู่ลีกระดับ สอง ของอังกฤษ มันคือบทพิสูจน์ที่แท้จริงว่าพวกเขาดีพอหรือไม่ และดูเหมือนว่าความท้าทายครั้งนี้จะหนักหนาสาหัสเอาการเลยครับ การมีแค่ แปด คะแนนจาก เจ็ด นัดแรก ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่น่าผิดหวังสำหรับทีมของ Phil Parkinson ซึ่งถ้าเทียบกับทีมเร็กซ์แฮมชุดที่เคยเล่นในลีกระดับ สอง ครั้งล่าสุด เมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง พวกเขายังทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำ หากนับ สาม คะแนนสำหรับผู้ชนะ ปัญหาหลักของเร็กซ์แฮมในฤดูกาลนี้ที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือ พวกเขามักจะปิดเกมไม่ได้ครับ มีถึง สาม นัดที่พวกเขายิงประตูขึ้นนำคู่แข่งได้ก่อน แต่สุดท้ายกลับไม่สามารถคว้าชัยชนะได้ทำให้เสียคะแนนสำคัญหลุดลอยไปถึง เจ็ด แต้ม จุดนี้แหละครับ ที่เรียกว่าขาดสัญชาตญาณนักฆ่า การจบสกอร์เพื่อปิดเกมยังไม่เฉียบคมพอ ซึ่งในลีกที่เต็มไปด้วยทีมกระดูกแข็งอย่างแชมเปี้ยนชิพ ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ก็อาจหมายถึงการเสียแต้มได้เลยทันทีครับ อย่างไรก็ตาม จุดที่น่าสนใจและอาจจะเป็นความหวังของแฟนบอลเร็กซ์แฮมในเกมนี้ก็คือ ฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนของพวกเขาครับ สวนทางกับผลงานในบ้านที่ยังไม่ชนะใครเลย เกมเยือนของเร็กซ์แฮมกลับทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ พวกเขาชนะเกมลีกนอกบ้านมาแล้ว สี่ จาก ห้า นัดหลังสุด และถ้าหากพวกเขาสามารถบุกมาเอาชนะเลสเตอร์ได้ในเกมนี้ ก็จะสร้างประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกของสโมสร ที่ชนะเกมเยือนในลีกระดับ สอง ได้ สาม นัดติดต่อกันเลยทีเดียว โอ้โห นี่มันสถิติที่น่าทึ่งมากนะครับสำหรับทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมสวนกลับได้ดี ไม่กลัวที่จะต้องไปเยือนทีมใหญ่ ๆ ครับ มาดูกันที่สไตล์การเล่นและขุมกำลังของ Wrexham กันบ้างครับ จุดเด่นของพวกเขาในฤดูกาลนี้ก็คือเกมรุกที่จัดจ้านและอันตรายมากๆครับ เชื่อไหมครับว่าพวกเขายิงประตูในลีกไปแล้วถึง สิบเอ็ด ประตู ซึ่งมากกว่าเลสเตอร์ที่ยิงไป เก้า ประตูซะอีก โดยค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อเกมของพวกเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม ประตูเลยทีเดียว นี่คือตัวเลขที่สูงมาก และเป็นสัญญาณเตือนไปยังแนวรับของเลสเตอร์ว่าห้ามประมาทเด็ดขาด หัวใจในแนวรุกของทีมก็คือศูนย์หน้าทีมชาติเวลส์อย่างคีฟเฟอร์ มัวร์ที่กดไปแล้วถึง สี่ ประตูในฤดูกาลนี้ ส่วนตัวสร้างสรรค์เกมคนสำคัญก็คือเจมส์แมคคลีนที่ทำไป สอง แอสซิสต์จากไลน์อัพที่คาดการไว้ เร็กซ์แฮมน่าจะมาในระบบหลัง สาม โดยมีผู้รักษาประตูเป็นโอคอนโค สาม เซนเตอร์แบ็กประกอบด้วยคลีเวิร์ดไฮแอม และดอย วิงแบ็กสองข้างที่จะคอยเติมเกมรุกและวิ่งลงมาช่วยเกมรับคือคาบอเร่และลองแมน แดนกลาง สาม คนน่าจะเป็นดอบสัน ชีฟ และลูอิสโอไบรอันที่เพิ่งยิงประตูได้ในเกมล่าสุด ส่วนคู่กองหน้าจะเป็นจอชวินดัสจับคู่กับตัวเป้าอย่างคีเฟอร์มัวร์ โดยเฉพาะจอชวินดัสนั้นฟอร์มกำลังร้อนแรงมากในการเล่นเป็นทีมเยือน เขายิงประตูในเกมเยือนมาแล้ว สาม นัดติดต่อกัน และถ้าเขายิงได้ในเกมนี้อีก ก็จะเป็นครั้งแรกในอาชีพค้าแข้งที่ยิงประตูเกมเยือนในลีกได้ สี่ นัดรวดเลยทีเดียว แต่ในขณะที่เกมรุกของพวกเขาดูอันตราย เกมรับกลับเป็นจุดอ่อนที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับ เร็กซ์แฮมเสียประตูในลีกไปแล้วถึง สิบสอง ลูก
เป็นหนึ่งในทีมที่เสียประตูมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของลีก โดยเฉลี่ยแล้วพวกเขาจะเสียประตูถึงนัดละ สอง ลูกเลยทีเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก และเป็นงานหนักของ Phil Parkinson ที่ต้องรีบแก้ไขโดยด่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องมาเจอกับเกมรุกที่มีคุณภาพของเลสเตอร์ ยิ่งไปกว่านั้น สภาพทีมของพวกเขาก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายราย ไม่ว่าจะเป็นโอลิเวอร์ แรธโบน และเจโรดิเกสที่เจ็บข้อเท้า ลิเบราโต คาคาเซ่ที่เจ็บแฮมสตริง ส่วนในรายของแอนดี้ แคนนอนที่เจ็บหนักเอ็นไขว้หน้าฉีก และแดนนี่ วอร์ดที่ข้อศอกหลุดก็ยังต้องพักยาวต่อไป การขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนแบบนี้ ย่อมส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของทีมอย่างแน่นอนครับ ทีนี้เรามาดูที่ภาพรวมและการคาดการณ์ผลการแข่งขันกันบ้างดีกว่าครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่า คู่นี้ไม่ได้เจอกันมานานมากๆทำให้ไม่มีสถิติการพบกันล่าสุดมาให้เราวิเคราะห์เลย ต้องย้อนไปดูประวัติศาสตร์เก่าๆ ซึ่งเลสเตอร์ก็ดูจะข่มกว่าเล็กน้อย โดยไม่เคยแพ้เร็กซ์แฮมเลยในการเจอกัน หก ครั้งหลังสุดในลีก ถ้ามองจากมุมของบ่อนรับพนันถูกกฎหมาย พวกเขาก็ยกให้เลสเตอร์เป็นต่ออยู่พอสมควรเลยครับ แต่ในโลกของฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายสำนักก็ให้ทัศนะที่น่าสนใจแตกต่างกันไปครับ บางสำนักมองว่าเกมนี้มีโอกาสสูงมากที่จะมีประตูเกิน สองจุดห้า ลูก โดยเหตุผลที่ว่าทั้งสองทีมมีเกมรุกที่ดี แต่เกมรับก็ยังมีช่องโหว่ให้เห็น โดยเฉพาะฝั่งเร็กซ์แฮมที่เสียประตูง่าย เลสเตอร์มีคุณภาพในแนวรุก ส่วนเร็กซ์แฮมก็มีเกมสวนกลับที่อันตราย ดังนั้นโอกาสที่จะยิงประตูกันได้ทั้งสองฝ่ายจึงมีสูงมาก ในขณะที่อีกทัศนะหนึ่งมองว่าเกมนี้อาจจะจบลงด้วยผลเสมอครับ เพราะถึงแม้เลสเตอร์จะได้เล่นในบ้าน และดูมีชื่อชั้นเหนือกว่า แต่เร็กซ์แฮมก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ และด้วยความที่ทั้งสองทีมเพิ่งจะเสมอกันมาในเกมล่าสุด สภาพจิตใจอาจจะยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นัก การแบ่งแต้มกันไปจึงเป็นผลลัพธ์ที่มีความเป็นไปได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม ทัศนะที่ดูจะมีน้ำหนักมากที่สุดจากหลาย ๆ ฝ่าย คือการมองว่าท้ายที่สุดแล้วเลสเตอร์ ซิตี้น่าจะอาศัยความได้เปรียบในการเล่นในบ้าน ความเก๋าและคุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่า เบียดเอาชนะไปได้แบบหวุดหวิดครับ โดยคาดการสกอร์ไว้ที่เลสเตอร์ชนะ สองต่อ หนึ่ง เหตุผลสำคัญก็คือปัญหาของเร็กซ์แฮมในการปิดเกมที่ได้กล่าวไปข้างต้น พวกเขามักจะพลาดในช่วงเวลาสำคัญ ในขณะที่เลสเตอร์เป็นทีมที่แสดงให้เห็นถึงความนิ่ง และความสามารถในพลิกสถานการณ์กลับมาได้ แม้จะเริ่มต้นได้ไม่ดีก็ตาม สำหรับมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าดูและน่าตื่นเต้นมากๆครับ มันคือการต่อสู้กันระหว่างป้อมปราการในบ้านของเลสเตอร์ กับนักรบเกมเยือน เป็นการวัดกันระหว่างทีมจอมคืนชีพ ที่โดนนำก่อนแต่กลับมาได้ กับทีมหัวใจเปราะบางที่นำก่อนแต่ปิดเกมไม่ลง คีย์แมนสำคัญของเกมนี้ ผมมองไปที่การดวลกันระหว่างกองหน้าตัวเก่งของเร็กซ์แฮมอย่างคีฟเฟอร์มัวร์กับคู่เซนเตอร์แบ็กสุดแกร่งของเลสเตอร์ อย่างวูดฟาสและยานิกเวสเตอร์การ์ดครับ ถ้าคู่หูแนวรับของเลสเตอร์สามารถหยุดความอันตรายของมัวร์ได้ โอกาสที่เจ้าบ้านจะเก็บ สาม คะแนนก็มีสูงมาก ในทางกลับกัน ถ้าแนวรุกของเลสเตอร์ โดยเฉพาะปีกความเร็วสูงอย่างอิสซาฮาคู อับดุล ฟาตาวู สามารถเจาะแนวรับที่ค่อนข้างมีปัญหาของเร็กซ์แฮมได้บ่อยครั้ง โอกาสที่ประตูจะไหลมาเทมาก็มีสูงเช่นกันครับ สุดท้ายแล้วผมยังเชื่อว่าด้วยเสียงเชียร์ใน King Power Stadium และประสบการณ์ของผู้เล่นเลสเตอร์ จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เขาคุมเกม และหาจังหวะเข้าทำที่เด็ดขาดได้มากกว่า แม้ว่าเร็กซ์แฮมจะสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี และน่าจะยิงประตูได้ แต่ผมขอฟันธงว่าเลสเตอร์ ซิตี้จะเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อ หนึ่ง ครับผม ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวเลสเตอร์ ซิตี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ